สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคนนะครับผมมื้อนี้อยู่กับผมหวกซอยยำยำยาบนี่ครับผมนี่ครับมื้อนี้เรามากินไส้กรอกอีสานครับผมมาครับผมซอยยำยาบไปน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้อง มาครับผม นี่ขิงบอกเขาเอิ้น ขิงดองครับ สั่งมาครับผมลองสั่งมากินเบิ่ง ขิงดอง อืม ยอดขิงดอง นี่ครับ ไปซ้ำแรกครับผม อืม อืม หอมพริก อืม โซ่น้ำยาเป็นครับ อยู่รีสอร์ทที่เก่าครับผม อยู่ในกระต๊อบหลังเก่า แล้วก็อยู่กับ มินเนี่ยนที่เก่าครับผม ติดลิขสิทธิ์บ่ฮึ มินเนี่ยนอยู่กับผมมาตั้งแต่คลิปแรกยันคลิปสุดท้าย ครับผมมีแก้วมินเนี่ยนกับมีขวดน้ำมินเนี่ยนนะครับจักเฮียไปใส่ละผม ไปครับ ของความแปลก กวางตุ้ง เปรี้ยวกำลังดีครับ ยำง่ายกว่าหอยอยู่หอยมันยำหลายมันปวดกราม เนี่ย ไส้กรอกอีสาน รสเปรี้ยวสองหน่วยย่างข้าวเปล่าหวกซอยยับๆไปครับ ตามพริก ตามขิง กลม ซอยยับๆเลยครับ ฮ้อนๆอยู่ด้วยครับผม ผมได้วิธีอบเอาไม่ได้ ย่างนะครับผม ไม่ได้ทอดอบเอา ผมบอกมาเบิ่ง ผมโรยต้นหอมนะ ต้นหอมด้วยเนี่ย เออไปหาทายคงน้าอยู่หรอก มันแดดมันห่อนนะครับมีโฮม อันนี้คือ น้ำนะครับ น้ำมันไม่ต่อยในห้องอบ น้ำไส้กรอก จะ เปรี้ยวๆมันๆแซ่บ ซอยยับๆดีๆ นะครับ เราแถมขิงดอกมาให้ทำอย่างกินสองสามคำจะหมดละ เห็นไส้กรอกชัดอยู่นะ มันเป็นสีดำๆนะครับผม อบมาให้มันเกรียมๆนะครับ บอก มันมีแบบว่าเป็น ไส้กรอกนะครับหมูผสมวุ้นเส้นก็มีแต่ว่า ผมนี่สั่งมาเป็นหมูล้วนครับเบิ่งให้เบิ่ง บ่ได้เขาบ่ได้จ้างมารีวิวนะพี่น้องเลยนี่ เห็นบ่ นี่ นี่ หมูล้วนๆนะครับ หมูล้วนๆเลย หมูเต็มๆคำนะครับเฮ้ยคำ ไส้กรอกอีสานครับผม ผมบอกเลยว่า ซอยยับยับอีหลีอีหลีครับ แซ่บ ครับพี่ สำหรับผมนะนี่ ลูกบ่ใหญ่ครับผมประมาณนี้นะ ประมาณนี้ครับ อืม กวางตุ้ง ขายเฉพาะ <coughs> บิ๊กซีมินิ กับ โลตัสมีครับผม ผมกินดุกวางตุ้งตะกี้ ผมเอามาผัดใส่หมูใส่หยังกินนะครับผม แก้มน้ำตำหุ่งยังกระเสียบครับ อืดอืดกินน้ำวะ แบบติดหอมมากครับผม ติดต้นหอมที่โรยไว้ ทิ้งสุดท้าย บางคนเคยไปซื้อบ่ว่าขิงอ่ะ ขิงแบบขิงธรรมดานะครับ เพราะว่า เป็นไส้กรอก ไส้กรอกวุ้นเส้นหรือว่าไส้กรอกอีสานลูกน้อยๆกลมๆบางร้านขิงบ่แซ่บเลยครับเพราะว่า มันเป็นขิงซื่อๆใส่น้ำซื่อๆบ่ได้ดองครับมันเป็นขิงแบบรสชาติขิงจืดๆนะครับบ่แซ่บแต่ว่านี่ขิงนี่แซ่บครับผม รสชาติดอง ออกหวานๆครับ ลุย ลูกไงพอดีคำได้ ใส่สองลูกกับเต็มเลยนะครับผม เผ็ดแล้วครับ เริ่มเผ็ดแล้ว พริกตัวนี้บ่เผ็ดตั้งได้ โทษครับ อีพ่ออีแม่เขาว่าอีแม่เขาว่าอุ้ยพริกอันนี้บ่เผ็ดดอกเลยว่าซั่น อย่าจื้อบาด มันเผ็ดมองนี่เนี่ย เผ็ดมองนี่ทำมันนี่ เขาก็เพราะ อ่ะ หกลูกสุดท้าย อีแม่ อีแม่เพิ่นว่าอยากชิมน้ำอีแม่บ่ได้ถ่ายคลิปน้ำโดดแล้ว ได้ผมสามารถใหม่อีแม่บ่ได้ถ่ายคลิปน้ำโดดแล้ว เอาส่งท้ายลูกหนึ่ง ของลูกสุดท้ายนะครับเผ็ดไม่ไหวแล้ว ซอยยับๆไปเลยครับ มันก็ไม่ได้เผ็ดปานนั้นนะครับผมผมสั่งมาสองห่อนะสองห่อ ราคาก็ บ่แพงปานใดนะครับผม บ่ฮอดสองร้อยสองห่อแล้วก็แถมขิงพร้อมมันเป็นโปรโมชั่นเขานะช่วงนั้นว่า ใครอยากกินก็สั่งได้ครับผม ที่ search เบิ่งไส้กรอกอีสานนะครับผมมีแบบหมูล้วนกับแบบวุ้นเส้นนะครับผม นะ มีแบบเปรี้ยว อย่างเดียวหมูล้วนจะเป็นแบบเปรี้ยวนะครับ ผมมาเจ้าลืมเขาเจ้าก็จะแถมขิง ห่อประมาณนี้แหละทุกคน นี่ห่อประมาณนี้นะครับ นะ ก็ เอา พอแล้วครับผม เดี๋ยวมาให้แม่ชิมนะแม่บอกอยากชิมนะครับเอาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เบิ่งคลิปบกฮวกนำด้วยครับผม นะครับ นะแล้วก็ บกฮวกนะครับผม บกฮวกซอยยับยับนะครับผมเว้าผิดเว้าผิดพลาดประการใดเฮ็ดหยังบ่สมควรบ่เหมาะสมมีหยังไปก็ขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ในที่นี้ทุกคู่ทุกคนนำเด้อครับผมมื้อนี้บกฮวกซอยยับยับลาไปก่อนสวัสดีครับซอยยับยับยับ